วันนี้ครับเรามีนัดนะฮะกับลูกค้าเรียกว่า VVIP กันเลยกล้าการันตีครับว่ามีคันเดียวในตลาดค้านะครับไม่เคยมาดูรถมาก่อน ด้วยความที่ไว้ใจนะฮะและมั่นใจนะครับในชื่อเสียงของทางร้านฮะแล้วเราฮะมีบริการนะครับในการจัดไฟแนนซ์ฮะถึงที่บ้านลูกค้าครับสไลด์ไปแล้วถึงบ้านปรากฏเช็คแล้วฮะข้อมูลไม่ตรงไม่ต้องรับรถนะ สไลด์กลับมาเลยฮะทางร้านครับรับซื้อคืน 100% เต็ม สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับร้าน 4 King Luxury Car ของเรานะฮะวันนี้ครับเรามีนัดนะฮะกับลูกค้าเรียกว่า VVIP กันเลยนะครับคันนี้ฮะกับเจ้าตัวนะฮะ TOYOTA LAND CRUISER นะฮะ GR 300 นะฮะคันนี้ฮะบอกเลยว่าหล่อมากๆ แล้วก็หล่อที่สุดเลยก็ว่าได้คันนี้ฮะกล้าการันตีครับว่ามีคันเดียวในตลาดนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับไปเดินหาครับเอาจริงๆนะมือหนึ่งเองยังหายากเลยนะครับมือสองเนี่ยหล่อขนาดนี้ฮะคันนี้เป็นรถปลายปี 22 ด้วยนะครับคันนี้ฮะพิเศษเลยลูกค้านะครับไม่เคยมาดูรถมาก่อน แต่เรียกได้ว่าฮะด้วยความที่ไว้ใจนะฮะและมั่นใจนะครับในชื่อเสียงของทางร้านฮะลูกค้าครับดูข้อมูลจากรถแล้วนะฮะดูวิดีโอคอลนะครับดูรูปต่างๆ จนมั่นใจนะครับในรถคันนี้นะฮะลูกค้าครับวางจอง Online กันเข้ามาเลยฮะแล้วเราฮะมีบริการนะครับในการจัดไฟแนนซ์ฮะถึงที่บ้านลูกค้าครับช่วยเหลือฮะในการดูแลเคสครับในการดันเคสครับทำให้ผ่านไปได้ด้วยดี แล้ววันนี้ครับเป็นฤกษ์นะที่ลูกค้าครับเตรียมพร้อมในการรับรถแล้วเรียบร้อยครับที่ลูกค้ามั่นใจเลยฮะหนึ่งเลยฮะเนื่องจากทางร้านของเรานะครับมีการการันตีฮะในเรื่องของคุณภาพตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์เลขตัวถังนะฮะเลขเครื่องยนต์ครับเป็นของแท้ทั้งหมดถ้าวันนี้ฮะซื้อไปแล้วนะฮะสไลด์ไปแล้วถึงบ้านปรากฏเช็คแล้วฮะข้อมูลไม่ตรงเพื่อนๆครับไม่ต้องรับรถนะสไลด์กลับมาเลยฮะทางร้านครับรับซื้อคืน 100% เต็มรวมถึงฮะมอบค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทด้วยกัน อันนี้ฮะเป็นการแสดงถึงความจริงใจให้กับทางร้าน ให้เพื่อนๆนะมั่นใจนะฮะว่าซื้อรถจากเราครับเป็นรถที่แท้ๆ 100% เต็มนะฮะไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำเพื่อนๆคนไหนครับอยากเป็นเจ้าของรถยุโรปนะฮะสวยๆไมล์น้อยๆไมล์แท้ๆแบบนี้ฮะสามารถคอมเมนต์นะฮะสอบถามใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยครับ